おはようございます。皆さんおはようございます。今どこですか？
おはようございます。今はイオンモールです。
<laughs> またイオンか。
またイオンです。
今日はね、面白い店に行きたいの。で、皆さんに紹介したいと思います。
イェーイ
วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนไปดูร้านญี่ปุ่นที่ขายขนมญี่ปุ่นร้านหนึ่งน่าสนใจมากๆเลย รับรองว่าหลายคนต้องไม่เคยเห็นแน่ๆค่ะ อืม
Hi everyone, we are here at Aeon Mall again, and um, this time we would like to show you the different shops or Japanese shops here that sells items that is very unique here in Japan. So let's go and see.
Let's go.
และร้านที่พวกเราพูดถึงก็คือร้านนี้ค่ะ คนญี่ปุ่นจะเรียกร้านแบบนี้ว่าร้านดากาชิค่ะ ซึ่งมันก็คือร้านขนมกินเล่นถูกๆในวัยเด็กของคนญี่ปุ่นนั่นเอง แพ็กเกจและรูปร่างหน้าตาขนมส่วนใหญ่ก็คล้ายกับที่ไทยเลยนะคะเนี่ย ขนมนี้คนญี่ปุ่นเรียกว่าทามาโกโบโระค่ะ ดูแล้วเหมือนขนมผิงบ้านเราเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกับขนมปี๊บที่หวานๆที่ขายแถวบ้านเราเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นขนมกินเล่นของเด็กๆนะคะ ราคาขนมส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างถูกค่ะ จะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าเยน ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทบ้านเรา ดูแล้วคิดถึงช่วงเวลาในวัยเด็กบ้างไหมคะทุกคน และในร้านเขานะคะก็จะเปิดเพลงญี่ปุ่นแนวย้อนยุคด้วยล่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ของเล่นแปลกๆก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะอันนี้ รู้ไหมคะคืออะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เอาเป็นว่าไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็คือหมากฝรั่งที่กินแล้วลิ้นจะเปลี่ยนเป็นสีต่างๆค่ะ แล้วก็เกมสไลด์เรียงตัวเลขแบบบ้านเราก็มีนะคะ และนี่ก็คือหมากฝรั่งมวนบุหรี่ในตำนาน เหมือนของไทยเราเลย ของเขามีหลายรสเลยนะคะ ทั้งชาเขียว รสส้ม รสโกโก้ หรือบลูเบอร์รี่ก็มีค่ะ นี่แหวนลูกอมก็มีนะคะ ดูแล้วคิดถึงสมัยเด็กๆจังเลย ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า water game ความสนุกของมันก็อยู่ตรงที่ต้องพยายามทำให้ห่วงทั้งหมดลงเสาให้ได้เนี่ยแหละค่ะ มีใครเคยเล่นเกมนี้บ้างไหมคะ ส่วนนี้ก็คือลูกโป่งวิทยาศาสตร์ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องย้อนความหลังกันหน่อย จะเป่าได้เก่งเหมือนตอนเด็กๆไหมนะ เสร็จแล้วค่ะ เย้ และนี่ก็คือการรีวิวร้านดากาชิของเราทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ครั้งหน้าจะพาไปดูอะไรอีกนั้นต้องติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ